ลาด อ้าวสวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็ยินดีต้อนรับครับเข้าสู่ช่อง บ.เบียร์ ดั้มซิ่งครับ นี่มาดู ทีมงานปลาเราครับ ทีมงานปลาเราเจริญทรัพย์นะครับ นี่หลังจากกินข้าวเที่ยงเสร็จแล้วครับ วิ่งงานปากบ่อกันเนาะ FC เนาะวันนี้ นี่ วิ่งงานปากบ่อนะครับนะ ก็ กินข้าวเที่ยงเสร็จ นอนเว้นครับพี่น้อง <laughs> นอนเว้นครับ สบายมากครับนี่ งานไม่ทำครับ กินแล้วก็นอนครับนี่ อืด <laughs> อืดแห้งครับ
กินแล้วก็นอน
กินกาแฟแล้วก็นอน ไม่รีบทำงานนะครับนี่ ตอนนี้ก็ บ่ายโมงครึ่งแล้วครับ <laughs> นี่ สลบหมดเลยครับ ทีมงานไหม
ไปขึ้นแล้วนอนอารมณ์ดีนะ
ทีมงานรถดำ อุดมสมบูรณ์มากครับ นี่ <laughs> ที่เด็ดเลยครับ ท่านอนปลาใหญ่ครับ ที่เด็ดเลย นี่ ลูกน้องจะเปิดพัดลมนะครับ
นอนกระจายให้ดีขี่เรียน
ตายเลยครับ เอา ขยับท่าขยับท่า เปลี่ยนท่าใหม่ ยังครับยัง อู้ ท่านอนมาตรฐานแห่งครับ นี่โอ้ อาชีพนี้นี่ใจรักอย่างเดียวทำไม่ได้ครับ ต้องมีความขี้เกียจด้วย กินอิ่มแล้วนอนครับนี่ เบิ้งหัวเขาครับ
ก็ดำขึ้นมา
อย่าสูบก็ว่าออกเลยครับเบิ้ง อย่าสูบครับอย่าสูบ นอน รับค่ายาสูบครับพี่น้องโอ้ เงือดลายครับเบิ้งนี่ เปลี่ยนท่าครับนี่พวกนี้ไม่ธรรมดาครับกินแล้วก็ นิ่งเป็นหลับครับขยับเป็นแดกครับทำงานเหงื่อไม่แตกแดกเหงื่อย่อย <laughs> นี่ก็จะเป็นนายหน้าครับ <laughs> นายหน้าถาโดนโผดครับมานำรถครับนี่รถดำ กินข้าวเที่ยงเสร็จจอดครับจอดไม่รีบครับ มื้อนี้เขาได้จักเที่ยวแล้วร้อยไทย
15
115เที่ยวครับ พักเที่ยงได้115เที่ยวนะครับ FC พักเที่ยงได้115เที่ยวก็จอดเลยครับโอ้ สบายปันมาพี่น้อง ทีมงานเราไม่เร่งไม่รีบครับ ก็เมื่อเช้าก็ เสียชีวิตในหน้าที่หนึ่งรายครับ <laughs> ขึ้นบ่อบ่ได้ครับพี่น้อง กากบาทแตกครับขึ้นบ่อบ่ได้ นี่
โอ้ยตายอยู่สักกี่เดือนเลยว่ะ
มาดู ทีมงาน เจ้าสมอก็ไม่ได้วิ่งครับ ปากบ่อให้รถร่วมวิ่ง จอดไว้ นะครับนี่ โอ้ ทีเด็ดเลยครับดูท่านอนแต่ละคนโอ้ อืดแล้วบ่นี่ อืดแล้วนี่ ส่งชันสูตรบ่ <laughs> โอ้ตื่นแล้วครับหนึ่ง ตื่นแล้วครับ ตื่นแล้ว สงสัยนอนอิ่มแล้วครับ เอาข้างกาแฟครับ ตื่นแล้วก็ข้างกาแฟ ข้างกาแฟแก้วที่สองเขาจังสิ ได้เฮ็ดงาน เปลี่ยนท่าครับ เปลี่ยนท่า โอ้ ไม่มีทีมงานไหนสบายเท่าทีมงานนี้แล้วครับ นี่ครับ พักเที่ยง ไปหาหอยกระปอมครับนี่ ได้กระปอมมา3ตัวครับ โอ้ นี่ก็บอกหอยครับ ไปงมหอยมา โอ้ หอยสดๆเลยครับนี่ นี่หอยสดๆเลยครับ นี่ก็กระปอมภาษาไทยก็ อีเจีย โอ้ ภาษาไทยก็กิ้งก่าครับ นี่ โอ้ ตกงานครับ ทำงานไปก็ หมดแล้วก็หมดเลยครับ ใจเย็นๆครับ ทำไปด้วย จอดนอนไปด้วยครับนี่ ของแท้ครับ ติดเหลืองมาเนาะ <laughs> เบิ่งท่านอนปลาใหญ่ <laughs> โอ้ ได้การนะนอนได้จังไดวะ โอ้ งึดไหล นี่น่ะ เอาเจ้าเขียวมานี่เฮา ซ้ำเก่าบ่
ก็ซื้อเสี่ยวเลยซื้อ
200เที่ยวเนาะ
ฮะ
ซ้ำเก่าเนาะ
ซ้ำเก่า
แล่นมื้อละ200เที่ยวก็พอ วันอาทิตย์บ่มื้อนี้ อย่าไปหาแล่นหลายเถอะเขาสิบ่มีเงินจ่าย โอ้ รถบดก็จอดตากแดดครับพี่น้อง รถเกตก็ นี่ครับ รถเกตก็จอดเช็คด้วยนะครับ เอาปั๊มไปเช็ค เอาปั๊มไปเช็คยังบ่ทันแล้วครับ นี่ ถอดปั๊มไปเช็คครับ แล้วก็สิไปโรงงานต่อนี่เรามันถอดปั๊มไป มันยกผานซ่าครับ นี่รถขี่กระตือกมันทางไหนอีกนี่ ฮะ เอาสวัสดีครับตัวแก ติดต่องานวะ โอ้
ว่าสิมาติดต่ออัน
เป็นไงงานฟาร์มหมูเฮา
ฟาร์มหมูใส่
เอาใส่ว่าฟาร์มหมูตายแล้วบ่
ตายแล้วมั้ง
เจ้าของตาย
เขาเอาไปแดก
โอ้ลีลาอะไรเขาไปแดกจอยครับ
เอาจะไม่ติดต่ออันพรีเซนเตอร์นะไหมพอดี เมื่อกี้ช่องสามโทรมา
นะ
โอ้ยเวรกรรม สิให้อันเอาสินค้ามานำรีวิวซั่น
แต่เจ้าบัว
เจ้าบูยังท่านโทรมาใจเย็น
โอ้ ช่องสามโทรมา ให้ป้าเรารีวิวให้
นั่นแหละก็เลยว่าสิให้มารีวิวแบบ
เออ
สินค้าดิโอ้ย
โอ้
คือบ่
บ่คือบ่ผ่าน
ตายปลาเราดิ
จวด
โอ้ยจวดเรา
ป๋าวีโทรศัพท์ดิ
นี่
เออ แต่หาลูกน้องโทรมา ฟังเสียง
ว่ายังติดต่อมาอหย่างลูกขายทีวีช่อง 3 เนี่ย แม่นหยังน้อวะ
แน่นายืนเฝ้าครับ <laughs> รถดำขี้คร้านครับ อืดเบิด <laughs> นอนตายไปตายมัน โอ้ ทีเด็ดเบิ่ง งึดท่านอน นอนได้จั่งใดวะ <laughs> โอ้
ท่านอนเฝ้า
เรียบร้อยเลยครับ
นอนบ่นี่
นอนน่ะเนาะ นอนน่ะ ท่าใดก็นอนได้อะวะ โอ้ งึดหลายว่ะ บ่ธรรมดาครับ
หม่องนี่ดีแล้ว นอนแต่น้ำข่อยหมด
โอ้ ได้การครับ
ฮ้อนอยู่ว่ะ
ฮ้อนโพด
ทีมงานนี่
ฮ้อน
ยอด
ทีมสุดยอด
เดี๋ยวผมมาถ่ายปลาแท้เลยเว้ย
ปลาแท้ ให้เข้มแล้ว เบิกเงิน 5,000 ไปหาดลาด
ตายบ่
ประกันบ่จ่ายเนาะ
บ่ครับ
พ่อกลาง กากบาทแตกเลย
กากบาทเลย
อยู่กลางเลื่อน
เสียกากบาทเลยไหม แตกเครื่องเลยว่ะ
ขาโหดเนาะ ทาง
ไอ้ตัวจับกากบาทนะ
เออ เทิงเบ้าน็อตเทิงหยังขาดหมดเลย
จับน็อต เฮาน็อตที่ตัวจับน่ะ มันก็แตกเครื่องว่ะ
ตัวนี้มันเป็นแป้นจับกับอันนี้ต่างหาก น็อตที่ตัวมันว่าไอ้ตัวนี้ก็
ตัวแป้นมันน่ะแตก
ตัวนี้แตกเลย
แตกเลย กากบาทก็ผ่าเลย
จุย
เออ นั่นน่ะ ย่างเบิ่งน่ะ เทิงยางน่ะ
เกเรอยู่กลาง
นั่นน่ะ
เหรอ
กินปลากันลากอยู่
ได้การเลย
บัดมื้อข่อยบ่มามันก็จังซี่
เออ
บัดมื้อมานั่งเฝ้าบ่มีหยังให้เบิ่ง
มันสิแตกแต่ตอนแกขึ้นไปแล้วขึ้นบ่วิดแล้วแกพุ่งจาก คือสิถอยก็บ่ถอยเนาะ
โอ้ย โอ้ สบายคักครับ
ถอยเลย
<laughs> ตื่นแล้วครับ ถ่ายคลิปคราวเดียวตื่น เอ้า พอหอมปากหอมคอเนาะ เดี๋ยวเราชมคลิปต่อไปนะ
ไปขายในไปรถสองคัน
เออ
นี่โน่น 50 ไปแต่
คลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องบอเบียร์ดัมซิ่งนะครับ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ คลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
ครับ เทอร์โบ